ครับ ผมชื่อเด็กชายอาทิตย์เทโอ
ผมชื่อเด็กชายณัฐเบศ วงศ์เกษมครับ
พวกเราสองคนเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดสวรรค์ประชากร วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนไปรู้จักโรงเรียนวัดสวรรค์ประชากรให้มากขึ้นครับ
อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดีมีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
และสิ่งที่สำคัญคือคนดีสำคัญที่สุด
ต่อไปพวกเราจะพาไปดูสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของพวกเราครับ
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราคือ พระชยมงคล
สถานที่ต่อไปที่พวกเราจะให้พวกท่านรู้จักก็คือ สถานที่ด้านขวาคือสนามเด็กเล่นและสนามบาสเกตบอล
ทางซ้ายคือสนามฟุตบอล สถานที่ที่พวกเราใช้ทำกิจกรรมกลางแจ้งครับ จุดเช็คอินของโรงเรียนวัดสวรรค์ประชากร
เวียงสวรรค์ การเรียนที่ใช้สำหรับเรียนรู้ของพวกเรา มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
และนี่คือห้องสุขาหรือห้องน้ำทางด้านขวาคือห้องน้ำสำหรับนักเรียนชายครับ
ทางด้านซ้ายคือห้องน้ำสำหรับนักเรียนหญิงและคณะครูครับ
และที่สุดท้ายที่พวกเราจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักคือ แปลงเกษตรลดใช้สารเคมีจากโรงเรียนวัดสวรรค์ประชากรครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่เอาไว้ให้นักเรียนได้ศึกษาครับ
ท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักโรงเรียนวัดสวรรค์ประชากรมากยิ่งขึ้นนะครับ
และแวะมาเยี่ยมพวกเราได้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ